สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกแท็กติกหรือว่า แผนต่างๆ หรือว่านักเตะนะครับที่เราขมวดมาแล้วนะครับว่าเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะได้โลโก้ 50 ดาวในโหมดผู้จัดการทีมครับว่าแล้วไปฟังสรุปกันดีกว่านะครับว่าเพราะอะไรนะ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ ก็คงจะต้องบอกว่าในส่วนของโหมด Manager นะครับก็ใช้ตัว top ๆจริงๆนะครับคือ1ก็เป็นตัว top ๆของกิจกรรมปัจจุบันเลยนะครับอย่างกิจกรรมปัจจุบันก็จะเป็น Anniversary นะครับหรือว่ากิจกรรมบัลลงดอร์อะไรก็แล้วแต่ครับที่ตัว OVR top ๆนะนั่นก็คือพวก 113 นะครับคือถ้ามี 113 ได้เยอะที่สุดคือจะดีมากนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะได้ถึง OVR ถึง 119 เลยนะครับในส่วนตัวเนี่ยก็ยังขาดบางตัวอยู่นะครับ จริงๆก็ขาดอยู่ที่2ตัวนะที่ยังไม่ได้เป็น กินใหม่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ ถ้าไม่ซีเรียสว่าจะเอาแบบ top แบบ top 100อะไรเงี้ยครับมันก็จะพอที่จะใช้นักเตะเก่าๆได้นะครับนักเตะเก่าๆอย่างเช่นอย่างกิจกัปตันที่ล่าสุดนะก็จะมี เมสซี่โรนัลโดนะครับโยนครับนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับในส่วนของเกมรุกนะครับหรือว่ากองหลัง มันดินี่อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผม บุฟฟอนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับในส่วนของแดนหน้าแดนหลังอะไรพวกนี้พอได้อยู่นะครับ ในส่วนอย่างอื่นๆนะครับก็อยากจะให้เป็นกิจกรรม บาลงดอร์หรือไม่ก็ Anniversary ที่เหลือนะครับอาจจะอยู่ที่เมสซี่โรนัลโด โยนครับ3ตัวนี้หรือว่าอาจจะเหลือแค่2ตัวแล้วก็เอาตัวนักเตะOVR 113 ตัวใหม่ๆบ้างอย่างเช่น UCBO หรือว่า บาเทนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าเอโต้เอามายืนก็ได้แล้วแต่นะครับคือพูดง่ายๆนะขอให้ OVR 113 ให้เยอะที่สุดนะครับเน้นตัวแบบ top ๆจริงๆนะครับ ตัวที่แบบ เป็นกิจกรรมเก่าๆก็พยายามที่จะ ถ้าอยากจะ ได้ top นะก็คือหมายถึงว่าถ้าเราอยากจะได้ rank สูงๆเนี่ยก็ควรจะต้องเปลี่ยนทุกตัวนะครับแต่ถ้าเน้นแค่50ดาวก็พอก็คงอยากจะต้องมีแซมๆบ้างนะส่วนตัวก็ใช้โยฮันครัฟแล้วก็ซีดานในเรื่องของการแซมมาครับ ในส่วนของเปเล่เนี่ยลองแล้วนะ ก่อนหน้านี้จับแบบนี้แหละครับดาวมันไม่ขยับครับมันอยู่ที่43ถึง44แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่พอเปลี่ยนจากเปเล่เป็นโยฮันครัฟเนี่ยมันสามารถที่จะมาถึง50ดาวได้นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีก2เกมข้างหน้าต่อไปเนี่ยมันจะดาวลดหรือเปล่านะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้อยู่ที่50ดาวแล้วเราก็ได้โลโก้มาแล้วนะครับอันนี้คือข้อ1เลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะก็คือนักเตะนะครับหัวใจหลัก ของ manager เนี่ยคือนักเตะนะครับตัวท็อปที่สุดนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นนักเตะที่สามารถที่จะขายได้ คือต้องบอกเลยว่า ไม่ได้ แลกทุกตัวนะครับต้องบอกงี้ ก็มีนักเตะ บางตัวนะครับที่เราซื้อมาเพื่อกิจนี้เพื่อกิจกรรมหรือว่าเพื่อที่จะเอาตำแหน่งโลโก้50เนี่ยโดยเฉพาะเลยนะก็ซื้อกองหลังมานะครับเบคคินบาวเออร์นะครับแทน มาร์เกรสนะครับ บ๊อบบี้ชอตตันนะครับก็มาแทนอินเนียสตานะครับโทนี่โค้ดก็เอามาแทนกลุ่มกองหลังแหละนะครับเพราะกองหลังก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับดังนั้นถ้ามีกองหลังที่เป็นOVR 113 เยอะก็จะดีมากนะครับตรงนี้นะครับก็ประมาณ 12,000 13,000 ประมาณนี้นะครับผม ขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะที่ราคาจะขึ้นหรือจะลงนะครับ นี่ก็กล่าวไปแล้วเนาะหนึ่งก็คือนักเตะนะครับสองก็เป็น ในส่วนของแผนนะครับแผนที่จะดัน OVR นะครับตอนนี้ก็มีหลายแผนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังมั่นใจว่าในส่วนของ 4-1-2-1-2 Narrow เนี่ยดันง่ายกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของแผนก็มีส่วนสำคัญนะบางคนก็คือนักเตะดีนะครับแต่ว่าไปใช้อย่างอาทิเช่น 4-2-4 อะไรเงี้ยซึ่งแบบโดนเจาะง่ายนะครับคือมันอาจจะยิงเยอะแหละแต่ว่าในเลนกลางมันไม่ค่อยเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าโดนโต้กลับแล้วแบบมีโอกาสที่จะเสียประตูสูงนะครับดังนั้นเรื่องแผนก็มีความสำคัญ รองลงมาเหมือนกันนะครับไม่ได้มองว่าแท็กติกจะเป็นอันดับ2นะมองว่าในเรื่องของแผนนะครับ การเอานักเตะลงตามแผนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะครับนอกจาก1นักเตะนะครับ2ก็คือในเรื่องของแผนแท็กนะครับ เนาะบางคนก็อาจจะถูกโฉลกกับ 4 2 4 2 1 3 อะไรประมาณนี้นะที่เป็นแผนใหม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้นักเตะตัวท็อปๆแล้วกันนะครับแล้วก็จัดนักเตะลงนะครับอันที่3ก็จะเป็นในเรื่องของแท็กติกนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำแท็กติกให้นะก็คงจะต้องบอกว่า อาจจะไม่เหมือนใครนะครับในรอบนี้อาจจะไม่เหมือนจริงๆนะ แท็กติกอาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะครับก็แท็กติกในส่วนตัวนะครับก็จะเป็นความเร็ว2นะครับส่งบอล1แนวคิดก็เล่นบุกนะครับแล้วก็เป็นระบบนะครับตรงนี้เป็นระบบเลยนะ โดยปกติเราจะเล่นอิสระนะครับแต่รอบนี้คือเป็นระบบครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราติดอันดับ ติด50ดาวนะครับ แนวคิดการบุกนะครับเป็น1-1-3นะครับยิงสเปซสปาเลยนะครับ เกมรับนะครับก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะ3-1-2ครับโดยปกติก็จะเป็น3-2-2 3-1-2ครับแล้วก็รอบนี้เป็นกับดักล้ำหน้านะครับ อาจจะเปลี่ยนไปเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่บอกแล้วนะว่า1ก็คือความสำคัญที่สุดคือนักเตะนะครับ2ก็คือแผนแล้วก็ในส่วนของแท็กติกเนี่ยคือมันเขาเรียกว่าไม่ fix ตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับนักเตะขึ้นอยู่กับแผนนะครับในส่วนของแท็กติกเนี่ยมันดิ้นได้นะครับมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับผมอ่ะว่าไปแล้วนะครับเราไปเล่นสัก2เกมแล้วกันนะครับกับ โหมด Manager ครับผมดูซิว่านักเตะ118แบบนี้มันแล้วก็แท็กติกแบบนี้นะครับแผนแบบนี้ มันจะได้2ดาวหรือเปล่านะครับไปชมกันเลยครับผม โอเคครับเรากดไปเลยนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งก็อยู่นะเพราะเริ่มเร็ว มันเป็น17 17 16นะครับ ไม่ใช่สูตรปุ๋ยนะ <laughs> ไม่ใช่สูตรปุ๋ยนะ
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football. Perfect playing conditions. I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson.
นะครับในส่วนของ Fender Jaguar นะ ครับก็ มาด้วย 4-1-2-1-2 ในโร่ครับ ผม
And everyone here on tenterhooks, you'd have to say with good reason.
อีกฝั่งเป็น 4-2-4 นะ
It is Liverpool facing Manchester City.
เริ่มเกม ครับเราเล่นในบ้าน ครับ
Well, this should be interesting today. I like the makeup of both teams.
เป็นฝ่ายเขี่ยบอล ก่อนครับ
They really do have a good balance of attacking and defensive qualities.
นะครับยูเซบิโอมา ที่บ๊อบบี้ชอลตัน ยูเซบิ โอครับ
But the team that has the greater desire will probably come out on top.
ไหลมาที่โยฮันครับลูกนี้บ๊อบบี้ชอลตันพลิกมา1จังหวะครับ และจะไหลมาที่วีล่าครับลูกนี้วีล่าจะยิงฮะ โอ้ลูกนี้เอาแล้วลูกนี้ถึงบ๊อบบี้ชาลตันครับผม โอ้โหจังหวะนี้บอลคุกคิกคุกคิกมาถึงบ๊อบบี้ชาลตันก็ซัดหายครับผม ขึ้นนำไปให้เฟนเดอร์เจอคู่ครับ1-0ครับ
Well, here it is again. And when you clear the ball, you have to get height and distance on it to give your defence time to readjust.
ลูกนี้ กระดอนมาก็ไม่ต้องจับครับไม่ต้องสืบอะไรเลย
Don't do that. It's a poor clearance, and suddenly the ball's in the back of the net.
หวดไป เลยนะครับ
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be?
นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าโหมด Manager ครับเงินสามารถซื้อได้นะครับทั้งเงินในเกมหรือว่าเงินในชีวิตจริงนะฮะ โอ้โหเลยลูกนี้ครับโดนโทนี่โค้ชครับอีกฝั่งหนึ่ง ยิง ในนอกกรอบครับ เสาสองก็เข้าไปครับลูกนี้ยาชินได้แต่มอง
Technique. It's a wonderful strike from that range.
จับหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงไปครับนอกกรอบ ยาชินไม่ทันระมัดระวังตัวครับเรียบร้อยไป ตามมาที่1-1ครับ
Following the goal that made things level.
โทนี่โครสซีดาน
Roberto Carlos.
คาร์ลอสครับ เปิดมาที่โทนี่โครสพลิกบอลสวยครับลูกนี้โยนครับโอ้โหอลิสันเบเกอร์ครับปัดออกไปได้ก่อนนะฮะ วิถีมันคือมันใช่แล้วล่ะนะครับ แล้วลูกนี้ เวียร่าโอ้จะพลิกบอลนะครับจะยิงเองว่างั้น ไม่มีโอกาสได้ยิงเอง ไปแล้วลูกนี้ชิโนล่าออกบอลมาที่ริวโดยังไงฮะ ริวโดไปต่อได้ไหม ไปได้อยู่ริวโดโอ้โหเสียบอลไม่เสียครับโอ้โห เอาแล้วลูกนี้เหมือนจะโดนไหมฮะหลุดโดนแล้วครับผมเปเล่ครับ ยิงให้อีกฝั่งขึ้นนำไปได้ครับ2-1ฮะ
Well, I have to say, this is a really good goal. Just look how well balanced he is.
ตรงนี้วิ่งมา เข้า
He knows he's going to be under pressure, and he shows
บอลช้าไปหน่อยครับเมื่อ กี้นี้กองกลางตัวรับของเรา
composure to hit the target.
So the ball is rolling again.
ไปฮะ
2-1 the score.
บอส ยี่มาที่ซีดานออกบอลมาทางซ้ายให้ที่คาร์ลอสครับ
What's going to happen next? Roberto Carlos.
ซีดานเล่นสั้นกันฮะ
Zinedine Zidane.
ตรงนี้ยังได้อยู่ครับคาร์ลอสกระชากมาเปิดไหมคาร์ลอสลูกนี้เปิดได้ไหมเปิดไหม
Now Roberto Carlos.
เอาละลูกนี้โค้ดโอ้โหหม่งไม่ดีครับ ยูเซบิโอ เก็บบอลได้อยู่ครับแล้วลูกนี้เปิดมาเข้ากลาง มีคนเก็บบอลได้ไหมเอาละลูกนี้เก็บบอลได้ครับ และซีดานมาที่ โอ้โหโยนครับผม ตามตีตื้นขึ้นมาที่2-2ครับจังหวะนี้ โคคีหน้ากรอบเขตโทษอีกฝั่งนะฮะ
Look at this strike again. He hits
คนที่ว่างที่สุดเป็นโยนครับผม
skill.
มองการไกลแล้วก็ยิงใส่โป้งเดียวครับผม ไปครับ จากนำอยู่ดีๆครับ เอาไปเอามาครับอีกฝั่งขึ้นนำนะฮะแล้วก็ตามตีตื้นอีกรอบหนึ่งครับผม เมเจอร์ก็เป็นอะไรที่ประมาณนี้แหละนะครับ มี คือมัน ต้องบอกเลยเป็นการส่งเสริมนะครับนักเตะตัวท็อปๆจริงๆนะครับ ใครไม่ท็อปหรือรู้สึกว่าโอ้โหเติมไม่เยอะพี่ไปเอาดีด้านเฮดดีกว่านะ เมเจอร์มัน ต้องคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ว่า มีกำลังประมาณนึงอะที่จะเติม สู้กันได้นะครับผมระบบสุลต่านคุยกันนะโอ้โห โดนจนได้ฮะ เกมตามมาแล้ว นะครับโดนจนได้ฮะจังหวะนี้ซีดาน
Take another look, and wow, how cleanly does he hit that?
พาไปครับ โอ้โหลูกนี้ซีดาน
The keeper was never going to save it. What a good goal that is.
ยิง โค้งๆครับเข้าไปเสาแรกครับ
Well, the action continues.
ตามอีกแล้ว ฮะจังหวะนี้
Is there to be a response from Liverpool now? The
ถามว่าเราทำอะไรไหมไม่ครับผม
Roberto Carlos.
ให้ระบบมันรันของมันไปครับคาร์ล อส
Can he take them on and beat them?
พลิกบอลเข้ามาครับที่โทนี่โครสและลูกนี้ว่างครับ ยูเซบิโอครับรับจบไปครับเกมนี้ ตามมาที่3-3แล้วนะครับแหม
Well, as you can see, this is a wonderful strike. He makes the perfect connection, and he has so much pace on it.
โอ้โห ลูกนี้ ถือว่า
It's a great goal.
complete เลยนะฮะการจ่ายบอลรอบนี้ลูกนี้ แต่ว่าเวลายังไม่จบครับแหมอีก
Level again here.
ฝั่งก็โหดเหลือเกิน ฮะ
This has been quite the roller coaster ride.
ต้องบอกเลยนะว่าเปเล่ก็โหดนะครับไม่ใช่ไม่โหดนะ
This is Kroos.
แล้วครับลูก นี้เหมือนจะโดนอีกไหมฮะเหมือนจะโดนอีกไหมฮะโอ้โหไปครับยาชิน
City pushing forward with options available.
ตรงนี้ปัดไว้ได้ก่อน เปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับลูกนี้เอาละ โอ้โหลูกนี้ติดบล็อกครับเกือบตายเหมือนกันฮะ
And given the defender's touch, the referee says corner.
ถ้าไม่ติดบล็อก นี่น่าจะโดน อีกลูกหนึ่งแหละนะฮะ <laughs> วิถีคือแบบแรงมาก เอาอู
Opportunity missed.
้
A change in the offing for City.
อีกฝั่งเปลี่ยนเป็นวอลเด้มาครับ ส่วนตัวก็ยังครบทุกคนนะยังไม่มีการเปลี่ยนตัวใดๆทั้งสิ้นครับ โอ้เป็นบอลของอีกฝั่งน่ากลัวเหลือเกินฮะ
And here's Rivaldo.
ของบอลเหนียวจัด
Manchester City still on the attack as the minutes tick away.
ครับดุงก้ามาครับดุง ก้าแทนเวียร่าและลูกนี้จะโดนไหมฮะซีดาน
Can they come up with a winner?
ไหลออกมาและลูกนี้เอาถึงเอาโอเคเอาไปครับ
Under duress there.
ถึงไหมฮะเอาแล้วดิว เซบิโอ
Well, time is running out to get this winner,
ครับ แม่ลูกนี้
but the fans certainly believe it's coming.
ครับจิ้มไปโอ้โหไม่ ถึงฮะ
Just listen to the noise. What a fan.
อย่างน้อยๆก็ไม่
And there it is, the full-time whistle.
เสียครับ
Well, they cannot be separated, and goals very much part of the equation.
ไม่เสียดาวครับผม ดุงก้า
Stuart, as always, interested to get your final analysis.
กำลังจะลง มา
Well, Derek, it was a really good game between two evenly matched teams.
3-3 ครับ ไม่เสีย ฮะ
Both had their moments, but neither side really deserved to lose this one.
ไปดูกันหน่อยสิโอ้ MVP อยู่ฝั่งนู้นนะครับเป็นเปเล่นะครับในส่วนของเราเป็นยูเซบิโอนะตรงนี้คือยิง1จ่าย1นะครับ ว่าโอเคเลย 8.3 นะครับ อันนี้เกมเป็นเกมแรกนะครับผมเอาไปดูเกมที่2หน่อยดีกว่านะครับ ต้องบอกเลยว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวของจริงครับทุกคนครับ ใครที่จะเอาแค่50ดาวก็ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ตัวท็อปมานะครับประมาณสักหลายๆตัว เป็น ตัวเก่าๆสัก1 ถึง 2 3 ตัวอะไรพวกนี้ก็พอนะครับผม ถ้าเป็นกิจกัปตันก็ คนที่ยังได้อยู่นะก็มี โรนัลโดนะครับ CR7 นะครับเมสซี่โยฮันคัพนะครับเล่นได้เลยนะครับ ยังไหวอยู่นะครับ ในส่วนของแนวรุกนะเอาสักคนหนึ่งนะครับคน2คนก็พอนะครับที่เหลือก็เอานักเตะกิจใหม่
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
หรือถ้าจะให้ ดีเอานักเตะกิจใหม่ 113 ให้เยอะที่สุด นะครับ
I'm Derek Ray and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me.
อันนี้ คือจะดีมากนะครับ โอกาสที่เราจะ ชนะมีโอกาสที่จะ สูงนะครับ
And everyone here on tenterhooks, we have to say with good reason.
10 เกมอาจจะ ชนะสักเกิน ครึ่งอะไรพวกนี้นะครับผม
It is Liverpool up against
หรืออาจจะแบบแพ้น้อยนะครับ
Arsenal.
ชนะ
Well, thanks, Derek, as always.
เสมอ
The scene is set,
แล้วก็แพ้ อาจจะน้อยหน่อย
two good teams, great playing surface, and a vibrant atmosphere.
นะครับ
Has all the ingredients for a really exciting game.
จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของแท็กติกก็
Cruyff.
สามารถที่จะ
Eusebio.
ปรับเปลี่ยนแปลงได้นะ ครับ
With Roberto Carlos.
เอาแล้วลูกนี้
Corner awarded to Liverpool.
หม่งไม่ดีฮะลูกนี้แต่ยังได้ลูก corner เป็นการปลอบใจครับโทนี่โครสเปิดมาจังหวะนี้ เอาละยังได้อีกครั้งหนึ่งครับ
Hot on the heels of the last one.
ยังได้อีกครั้งนะครับโทนี่โครสเปิดมาแล้วได้มงด้วยและลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผม
Just what the fans wanted to see.
โยนครับมงย้อยๆเข้ามาครับ
The ideal way to begin.
ผมที่เสาสองครับ และลูกนี้ผู้รักษาประตูก็คว้าไม่ได้ครับ
Well, here it is again.
จังหวะ นี้
The right the situation.
มงย้อยๆมาครับเนี่ย
The ball
ย้อยๆนะครับผม
That's a nice headed goal.
โอ้โห ลูกนี้ไม่แน่ใจว่ายูเซบิโอหรือว่าใครนะครับจะหม่งซ้ำนะครับ แต่เอาเป็นว่า
So the game restarted by Arsenal.
เครดิตเป็น ของโยนครับ
A wake-up call for the Arsenal players, perhaps.
แล้วก็ ผู้แอสซิสต์ก็เป็นโทนี่ โครสครับ
Can they construct a response? Roberto Carlos.
ครับคาร์ลอส
Cristiano Ronaldo.
เนี่ยครับโรนัลโดครับ โอ้โห เกือบไปครับ
Decent effort there.
โรนัลดินโญ่
Such good technique. He really did hit that well. He certainly came close there.
นี่เปิดมาตรงกลางไม่มีใครครับ
Hamsik. Roberto Carlos.
โรเบโตคาร์ลอส
Well, doesn't have to do it on his own.
จ่ายมาสวยครับที่โรนัลโดพลิกมาหนึ่งจังหวะครับแล้วได้โอกาสเปิดฮะลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับแต่เมสซี่นั่นไงฮะบอกเลยครับผม เมสซี่ยังได้อยู่นะฮะบอกไว้ อีกฝั่งนึงก็เป็นมีทั้งคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เมสซี่นะครับ
Well, here's the replay, and you can see why the
ไม่รู้ว่าเขาใช้กอง หน้าเป็นใครนะน่าจะเป็นยูเซบิโอแหละนะครับ
really poor play, offering up possession far too easily in a dangerous area.
เนี่ยครับตามที่บอกนะครับ
And at this level, if you keep doing that, you're going to get punished.
โอ้ลูกนี้โอ้โหโทนี่โค้ด ตบมือเฉยเลย
It's just not good enough.
<laughs> ตบมือเฉยเลย
So the ball is rolling again at 1-1.
ไปฮะ
Zinedine Zidane.
นาทีที่26เท่านั้นเองครับ
Roberto Carlos. Johan Cruyff.
ไปครับ
Zidane on the ball.
ซีดาน ตรงกลาง ครับลูกนี้โอ้โหติดบล็อก
Fluency of movement.
ครับ
It looks so promising, but a goal beat the outcome.
แม่ติดพวกเดียวกัน นะ เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับปีเตอร์เช็ค
Roberto Carlos.
Marek Hamšík.
ฮัมชิครับมาที่โรนัลโด พลิกมาพลิกไปพลิกไปพลิกมาครับ
Ronaldinho.
โรนัลโด พลิกมาอีกรอบหนึ่งและลูกนี้โดนซีดานตัดบอลไว้ครับ
Strong tackle.
ไปครับลูกนี้เล่นเร็วไหมเล่นเร็วไหม เล่นเร็วได้ไหมฮะลูกนี้
Position of
ครับลูกนี้จะยิงโอ้โหไปครับโทนี่โครสครับ ยิงให้ขึ้นนำไปอีกรอบหนึ่งครับ จากการจ่ายบอลของโยนครับ
Well, just look at
จ่ายให้แบบไม่ต้องจับอะไรนะครับต้องยิงแล้วล่ะนะครับ
Keeps his
ลูกนี้ ถ้าจับอาจจะโดน
finds the back of the net. It's a wonderful goal.
tackle ได้นะครับจำเป็นจะต้องยิงครับ ไปครับ
So on with the match.
ขึ้นนำไปที่2-1 ครับ
The scoreline. What's going to happen next?
ตามที่บอกนะครับ OVR ทีมนะครับหรือว่าตัวท็อปมันก็ส่งผลคืออย่างนี้นักเตะเนี่ยตัวท็อปเนี่ยมันส่งผลให้ OVR ทีมมันสูงขึ้นแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราใช้113เยอะเนี่ยมันก็จะขึ้น118เร็วนะครับ
So into the second half, and
แต่จะให้ดีก็ใช้ 113ประมาณ
work ahead of them.
เกือบ10ตัวเนาะ มันยังไม่มีแบ็กซ้ายนะครับ OVR
Lionel Messi.
113นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ มีสูงสุดก็อยู่ที่112นะครับอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับคิด Anniversary เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้ตัดบอลดีครับซีดาน
Back with Liverpool now.
ถ้าซีดาน113ได้จะดีมากเลยนะอันนี้คือ111นะ ก็ยังดีขนาดนี้นะครับ
And now back with the keeper. James. Messi.
ไปครับเมสซี่
30 minutes left for play.
เล่นสั้น กันกับเวียร่าครับ โอ้ลูกนี้โดนหลอกครับ คาร์ลอสมาแล้วครับเมสซี่จะมาแล้วนั่นไงบอกแล้วโอ้โหเกือบจบเลยครับ คือแบบ AI โคตรดีครับเมสซี่อยู่ๆก็แบบคิดจะกระชากมายิงก็ยิงได้นะ แต่เมื่อกี้โดนติดบล็อกไปนิดนึงฮะ
Bobby Charlton.
บีชอตันครับพลิกบอลมาจ่ายมาตรงกลางครับ ยูเซบิโอโทนี่โครส โทนครอยครับผมโอ้โหเอาละครับ เกมนี้คิดว่าไม่น่าจะแพ้แล้วล่ะนะครับ อย่างน้อยโอกาสชนะมีสูงนะครับตอนนี้
Well, as you can see, he's a great talent.
ไม่ชนะก็เสมอนะ
What a goal and what a player he is.
ดูจากสภาพเกมนี้ ถือว่าครองบอลดีแล้วก็ยิงจบสกอร์ได้ดีครับ ตามที่บอกนะก็คือตาม OVR นักเตะนั่นแหละนะครับ
So on with the action,
เนี่ยตัวท็อปก็ยิ่งจะทำให้ดูดีครับแต่ว่าวิชอตันอาจจะสอบไม่ค่อยดีแล้วหน่อยนะ
and 3-1 the scoreline at the moment. Just 15 minutes remaining.
วันนี้ อาจจะเปลี่ยนตัวนิดนึงนะเอาเป็น
Reece James.
ดุงก้า
Can he find the right pass? Ronaldo could reduce the deficit.
เอา โอ้โหโดนจนได้ครับจังหวะนี้โดนอะไรก็ไม่รู้นะ
Still excitement left in the game.
โอ้เวียร่าลูกนี้ตัดบอลไม่ได้ไม่ใช่สิใครวะ
Let's take another look at this
คาร์ลอสนะครับคาร์ลอสตัดบอลไม่ได้ครับ
Inch perfect.
มีโอกาสให้อีกฝั่งหนึ่งเปิดเข้ามาตรงกลางครับและเราก็ เปลี่ยนไป 2คนซะด้วยนะ
Just look at the space he chose to hold off the defender and still get his shot away. That It's a really good finish.
ไปครับอิเนสตา
Toni Kroos. Eusebio. This is Kroos.
เอาแล้วครับลูกนี้เล่นอะไรกันฮะสองคนนี้
Zidane on the ball.
เอาแล้วมายังไงวะเนี่ย
Oh, surely.
จ่ายตัดไหมโอ้โหไม่จ่ายตัดฮะ ยูเซบิโอเปิดมาแล้วโอ้โหเข้า ซองปีเตอร์เช็คไปครับผม
Worry the keeper And the referee
ก็ตามที่บอกไปครับไม่
This goes down as a
น่าจะไม่แพ้นะครับเกมนี้
victory.
ตามที่บอกไปอ่ะ
Really tight game, but they were the better
คนที่ดีที่สุดได้เป็นโยฮันครับนะ 8.6 นะครับรองลงมาก็จะเป็นโทนี่โครสนะครับ
and they fully deserved
4-3 เท่ากันนะ โอกาสที่เขาครองบอลเยอะกว่านะ 93% นะครับ คนที่สอบ MVP นะครับเป็น โยฮันครับนะครับ 9.8 เลยโอ้โหยิง2จ่าย1นะครับ จ่าย5จ่าย8 success 8นะครับ รองลงมาเป็นโทนี่โครสนะครับยิง1จ่าย2นะครับ 8.6 นะครับว่าวิชอตต้าเราเปลี่ยนออกไปนะครับ วีล่าเปลี่ยนออกไปนะครับประมาณนี้ครับผม ก็ตามนั้นแหละนะครับคือ หลักๆคือนักเตะนะครับ2ก็คือแผน3ก็คือแท็กติกนะครับประมาณนี้ครับผมอ๋อแท็กติกจะเป็น ท้ายสุดเลยนะครับ เนาะแท็กติกดีขนาดไหนถ้านักเตะมันไม่ได้จริงๆมันก็ขึ้นไม่ได้จริงๆนะมันจะมีช่วงจุดตันของมันครับเราจะเป็นจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้มันขึ้นไปต่ออีกทีหนึ่งนั่นก็คือการเปลี่ยนตัวนักเตะนั่นแหละนะครับเปลี่ยนตัวให้มันตัวท็อปขึ้นนะครับ หวังว่าคงจะ เข้าใจในเรื่องของระบบของ manager กันแล้วล่ะนะครับนะ อันนั้นก็ไปลุยกันเลยนะครับนะฝากร้าน WP ด้วยนะครับผมถ้าจะเติมหานักเตะดีๆก็ร้าน WP ได้เลยครับผม เจอกันครับสวัสดีครับ